นะ ช่อง YouTube ก็คิดถึงทุกท่านอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มีเวลา <laughs> ทำงาน ไม่มีเวลา เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาทดลองไลฟ์สดดู นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับจะ เดินทาง จากอำเภอคลองลานนะครับ ก็จะไป ที่ตัวเมืองกำแพงเพชรนะครับ วันนี้มีงานนบพระเล่นเพลง งานนบพระเล่นเพลง ก็เป็นงานประจำปีนะครับ เป็นงานประจำปีของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ก็ในส่วนของโรงเรียนคลองลานวิทยานะครับ เราก็จะ มีส่วนร่วมกับขบวนนะครับ วันนี้ จะแห่จากในตัวเมืองกำแพงเพชรนะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำปิงไป ที่วัดพระบรม ธาตุนครชุมนะครับวัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ แล้วก็จะไป สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่วัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะเดินดูแล้วน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ระยะทางก็ ประมาณน่าจะประมาณ 4-5 กิโลนะเดินนะครับแล้วก็เป็นขบวนเป็นริ้วขบวน นะครับนำโดยพญาลิไทยนะครับ แล้วก็เจ้าเมืองนะครับ เจ้าเมืองต่างๆนะครับ ก็จะ เดินในส่วนของโรงเรียนคลองลานวิทยานะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมนะครับเป็นเมืองนครชุม นะครับเราก็จะมีริ้วขบวนนะครับ เดินขบวนไปทุกๆขบวนก็จะตามกันไป โดยเจ้าเมืองนะครับพิเศษเลยทุกปีเลยของงานนบพระเล่นเพลงเนี่ยเจ้าเมืองก็จะนั่งช้าง วันนี้เราจะมีช้างปีที่แล้วช้าง 11 เชือกด้วยกัน เดี๋ยวมาลุ้นว่าปีนี้จะมีกี่เชือกนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าเมืองก็จะนั่งช้าง ก็จะมีขบวนของแต่ละเมือง ซึ่งก็จะจัดแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองเทพนคร เมืองคนที เมืองนครไตรตรึงนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ เมืองเมืองพรานนะพรานกระต่ายนะครับกำแพงเพชรเรานะครับ ก็จะมี หลากหลาย เดี๋ยวก็รอชมนะครับรอชมกันนะครับ ในช่วงน่าจะประมาณ 17 นาฬิกาก็จะเริ่มขบวนนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนนะครับ ไปดูเด็กๆแต่งตัวเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปหมู่นะครับ แล้วก็จะเดินทางใช้เวลาเดินทางจากอำเภอคลองลานเนี่ยจากโรงเรียนไปนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ไปถึงตัวเมืองกำแพงเพชรก็จะตั้งขบวน นะครับ ปีที่แล้วคลองลานของเราได้เป็นขบวนสุดท้าย ปีนี้ไม่รู้จะเขาจัดให้ขบวนที่เท่าไหร่นะครับ โรงเรียนคลองลานวิทยานะครับ ก็มี โอกาสนะครับได้ มีส่วนร่วมนะครับกับการเดินขบวนนบพระเล่นเพลงนะครับ เป็นตัวแทนของอำเภอคลองลานนะครับ ใน ปีนี้นะครับในทุกๆ ปีเราก็จะเป็นตัวแทนของอำเภอคลองลานนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมา เที่ยวนะครับ งานประเพณีประจำปีของจังหวัดกำแพงเพชรครับงานนบพระเล่นเพลงนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าตั้งแนวนอนเนาะ แนวนอน โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> ไม่เจอกันนาน คิดถึง คิดถึงมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมตัวครับ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ ตอนนี้เที่ยงก็น่าจะประมาณ 16 หรือ 17 นาฬิกานะครับ เราก็จะเริ่มไลฟ์สดนะครับในช่อง YouTube นะครับ ก็จะรอให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากเลยนะครับ เพราะว่าภารกิจเยอะเนาะ ภารกิจเยอะ ทำงานนะ ทำงานราชการภารกิจก็เยอะช่วงนี้เนาะ โอเคนะครับ เราจะไลฟ์สดในช่วงเวลาประมาณไม่น่าจะเกิน 17 นาฬิกา เป็นขบวนงานนบพระเล่นเพลง เป็นงานประจำปีของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ริ้วขบวนยิ่งใหญ่มากนะครับ มีทั้งหมดปีที่แล้ว 11 ขบวนนะครับ เดินจากในตัวเมืองกำแพงเพชรนะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำปิง ใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ จะมีริ้วขบวน มีช้างนะครับ มีทหาร มีอะไรเดินนะครับ เดี๋ยวก็จะไลฟ์สดให้ชมนะครับ ช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ อยู่กำแพงเพชรครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ จังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร สุโขทัยนะครับ ติดกันนะครับ งานนบพระเล่นเพลง วันมาฆบูชา มาฆปุณณีนะครับ วันนี้วันเพ็ญเดือน 3 นะครับ มาฆบูชา เป็นงานประจำปีของจังหวัดกำแพงเพชรครับ งานนบพระเล่นเพลง คำว่านบพระ ในนบพระเราก็จะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ ก็จะมีริ้วขบวนเมืองต่างๆ ของอำเภอคลองลาน โดยโรงเรียนคลองลานวิทยาของเราก็จะรับผิดชอบในส่วนของจำลองเป็นเมืองนครชุมนะครับ แล้วก็จะมีเมืองชากังราว มีเมืองเทพนคร มีเมืองนครไตรตรึงนะ มีหลายเมือง เมืองพราน เมือง มีทั้งหมด 11 ขบวนนะครับ มีช้างนะ ช้าง 11 เชือกนะครับ ช้างตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ประมาณ 17 นาฬิกาเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ทดสอบระบบดูก่อนว่ามันจะโอเคไหมนะครับ อยู่ในเมืองน่าจะคลื่นดีอยู่นะ ตอนนี้อยู่อำเภอคลองลานสัญญาณก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เอาไปแค่นี้ก่อน ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่ประมาณ 17 นาฬิกาครับ ขอบคุณครับ